จากโครงการเทคนิคการใช้โปรแกรม ActPayroll ในการคำนวณเงินเดือนนะคะ ข้อเสนอแนะและข้อปรับปรุง หนึ่ง อาจจะมีการเพิ่มส่วนที่อธิบายถึงข้อจำกัดของโปรแกรม หรือปัญหาที่อาจพบระหว่างการใช้งานจริงเพิ่มขึ้นค่ะ เช่น ปัญหาข้อมูลไม่ตรงกัน การตั้งค่าที่ซับซ้อน ข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น พร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้ไขค่ะ ก็จะทำให้เป็นประโยชน์กับผู้อ่านมากยิ่งขึ้นค่ะ สอง นะคะ ชื่อของโครงการเนี่ยคือเทคนิคการใช้โปรแกรม แต่เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นการอธิบายวิธีการใช้งานพื้นฐาน หากมีการเพิ่มส่วนที่เป็นเทคนิคขั้นสูง เช่น เทคนิคการตั้งค่ารายการหัก รายรับพิเศษ เทคนิคการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนประมวลผล เทคนิคการจัดการข้อมูลกับพนักงานจำนวนมาก ๆ หรือว่าการจัดการกับข้อมูลย้อนหลังนะคะ ก็จะทำให้โครงการตรงกับชื่อเรื่อง และก็จะเป็นประโยชน์กับผู้อ่านมากขึ้นค่ะ สาม นะคะ อาจมีการเพิ่มกรณีศึกษาหรือตัวอย่างที่ซับซ้อนมากขึ้นค่ะ การมีตัวอย่างที่ชัดเจน เช่น ตัวอย่างการคำนวณเงินเดือนพนักงานที่มีค่า โอ ที หลายระดับ มีเบี้ยขยัน มีการขาดลามาสาย หรือการหักเงินกู้ยืมในเดือนเดียวกันนะคะ ก็จะช่วยให้เข้าใจการประยุกต์ใช้โปรแกรมกับสถานการณ์ที่หลากหลายได้ดีขึ้นค่ะ สี่ นะคะ อาจมีการเปรียบเทียบกับวิธีการแบบแมนนวลหรือว่าโปรแกรมอื่นนะคะ แม้รายงานเนี่ยจะเน้น ActPayroll แต่การมีบทสรุปสั้นๆ ที่เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการใช้โปรแกรม เทียบกับการคำนวณด้วยมือ หรือจุดเด่นบางอย่างของ ActPayroll นะคะ ที่แตกต่างจากโปรแกรมอื่นๆ หากมีนะคะ ก็จะช่วยให้ ผู้อ่านเนี่ยเห็นถึงภาพรวมแล้วก็ตัดสินใจได้มากขึ้นค่ะ